ตอนที่ 109 อัปเกรดมีดกษัตริย์คราม ย้อนกลับไปเล็กน้อย ในช่วงเวลาที่ผู้ใช้วรยุทธ์โบราณก้าวออกไปขวางไปหลี แม้จะตระหนักได้ดีว่าฉากเบื้องหน้าคือเรื่องที่เลวร้าย แต่สหายคนอื่นก็ไม่คิดที่จะห้ามปรามแต่อย่างใด ในเมื่อก่อนหน้านี้ที่ฉินเฟิงยังตบหน้าสมาชิกทีมของเขาได้ ฉะนั้นปัจจุบันเมื่อมีโอกาสคนในทีมก็สามารถเอาคืนฉินเฟิงได้เหมือนกัน การแก้แค้นที่ว่านี้เป็นเรื่องปกติ นี่แหละคือวิถีของเหล่าผู้ใช้พลัง หากวันนี้คุณแข็งแกร่งแต่ดันหยิ่งผยอง วันใดวันหนึ่งที่พลั้งเผลอก็ย่อมมีคนฉวยโอกาสเหยียบซ้ำ อย่างไรก็ตามไม่มีใครคาดฝันเลยว่าไปหลีจะแข็งแกร่งถึงขนาดนี้ กระทั่งเธอเองก็เป็นผู้ใช้พลังอย่างนั้นหรือ บัดซบ น้องสามตายแล้ว แบบนี้ เป็นไปได้ยังไง อีกทั้งสามคนที่เหลือ ในทีมผู้ใช้วรยุทธ์โบราณที่ถูกตบกระเด็นไป ต่างก็สั่นสะท้านกลายเป็นใบ้บื้อ ในเวลานี้เองทั้งหมดรวมกลุ่มกันทั้งสิ้น7คน มี3คนเป็นสหายของผู้ใช้วรยุทธ์โบราณที่เพิ่งตายไป นายคิดว่าเราควรออกไปแก้แค้นไหม มือปืนหนึ่งในนั้นลังเลอย่างเห็นได้ชัด เด็กสาวที่ทุกคนนึกว่าเป็นแค่เครื่องประดับ นั่นแข็งแกร่งสุดๆ ฉินเฟิงเองก็แข็งแกร่งเช่นกัน และในตอนนี้พวกเขาเผลอไประรานผู้หญิงของอีกฝ่ายแล้ว ถ้าไม่อยากให้อะไรเลวร้ายยิ่งกว่านั้น คงจะดีกว่าหากยอมตัดใจเลิกราแต่โดยดี ไม่ล่ะ นายเห็นถึงพละกำลังของเธอแล้วนี่ ผู้หญิงคนนั้นแข็งแกร่งมาก และทั้งๆที่เพิ่งตบคนกระเด็นออกไปข้างนอก แต่ท่าทีของเธอก็ยังสงบอยู่เลย เหมือนที่ฆ่าคนไปไม่ใช่คน เป็นแค่มดธรรมดาตัวหนึ่งเท่านั้น ดังนั้นมันจะเป็นการดีกว่า ถ้าปล่อยเธอไป พวกเราไม่ต้องเข้าไปยุ่งหรอก ใช่ อย่าไปยุ่งกับเธอเลย สามคนที่เหลือนั้นไม่ได้สนิทอะไรกับสามคนแรก แค่เพราะสถานการณ์มันบังคับ เลยต้องรวมกลุ่มกันแบบเฉพาะกิจ ดังนั้นเลยไม่คิดร่วมวง อีกอย่างพวกเขาไม่มีความคิดที่ยุ่งเกี่ยว หรือล่วงเกินใดๆเกี่ยวกับชินเฟิง ทั้งสามแค่ต้องการรอดชีวิตไปจากที่นี่ ในขณะเดียวกันก็รู้สึกมีหวังเมื่อทราบว่ามีตัวตนทรงพลังอยู่ไม่ไกล งั้นเอาไว้ถ้ามีโอกาสก็ออกไปพบเขากัน ทำความรู้จักเขาเป็นมิตรต่อกันดีที่สุดแล้ว พูดจาได้ถูกต้อง คนอื่นๆก็เห็นด้วยเช่นกัน ระหว่างอีกฝ่ายกำลังถกเถียง ไปหลีก็มาถึงห้องหลอม เธอเดินเข้าไปและส่งหอกให้กับชินเฟิง ชินเฟิงรับมันมาและส่งต่อให้กับหลิวเซินซาน นี่มัน หลิวเซินซานพอเห็นหอก ในหัวใจของเขาก็พลันตื่นตระหนก เป็นเหล็กดารา ถูกต้อง ชินเฟิงพยักหน้า เมื่อราชันอัศวินตายลง สัญญาที่เชื่อมต่อกับหอกเหล็กก็ถูกยกเลิก จิตวิญญาณของอาวุธก็สลายไปด้วยเช่นกัน และฉินเฟิงเองก็ไม่สะดวกที่จะใช้หอกราชันนี้ เลยจะเป็นการดีกว่า หากเปลี่ยนมันให้เป็นตัวช่วยเสริมประสิทธิภาพในการรบให้แก่มีดกษัตริย์คราม เวลานี้มือของหลิวเซินซานรู้สึกร้อนรุ่มราวกับถูกไฟลวก แทบไม่อาจประคองหอกเอาไว้ได้ เธอต้องการใช้สิ่งนี้เพื่ออัปเกรดอาวุธของตัวเองจริงๆนะหรือ มันจะเสียของเกินไปหรือเปล่า หลิวเซินซานกล่าว ฉินเฟิงส่ายหัว เมื่อนำมาใช้ทำอาวุธกับตัวเอง จะนับว่าเป็นการเสียของไปได้อย่างไร หลิวเซินซานเคยได้จับมีดกษัตริย์ครามมาก่อน เขาทราบดีว่ามันทำมาจากวัตถุดิบ ราชันในเลเวล G เท่านั้น ขณะที่เหล็กดาราในแง่ของความหายาก มันมีมูลค่าถึงเลเวล S สามารถนำไปแลกเปลี่ยนกับอุปกรณ์รูนเลเวล A ก็ยังได้ เพียงแต่หาก นำมันไปแลกกับอุปกรณ์เลเวล A เกรงว่าฉินเฟิงคงไม่แข็งแกร่งพอที่จะใช้งานมัน ดังนั้นหลังจากที่ลองคิดดูแล้ว บางทีการใช้มันอัปเกรดอาวุธมีด อาจถือว่าไม่เป็นการเสียของซะทีเดียว เข้าใจแล้ว ตกลงฉันจะอัปเกรดพวกมันให้แก่เธอ เนื่องจากเหล็กดาราถูกติดตั้งเอาไว้อยู่บนที่หัวหอก ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องผ่านการหลอมคืนทั้งด้าม แค่แยกส่วนหัวออกจากด้าม แล้วนำไปละลาย นำมาเติมแต่งใหม่ ถือเป็นอันใช้ได้ ไปหลี ไม่มีอะไรแล้ว เธอกลับไปก่อนเถอะ ฉินเฟิงกล่าว ไม่เอาอ่ะ ที่นั่นมันเหม็น มีแต่กลิ่นเน่าๆลอยตลบอบอวนไปหมดเลย ไปหลีกล่าวยังไม่พอใจ เดิมทีพวกที่วิ่งตามฉินเฟิงมาจากในเมือง ทั้งหมดต่างก็มีสภาพเปียกชุ่มไปด้วยเหงื่อ บางคนก็หวาดกลัวจนฉี่ราดกางเกง และเมื่อทุกอย่างดังกล่าวมาแออัดกันอยู่ในพื้นที่แคบๆของห้องใต้ดิน เลยส่งกลิ่นลอยฟุ้ง ไม่นานทั่วทั้งห้องก็กลายเป็นกลิ่นสาบ แต่ไม่มีใครกล้าบ่นอะไรออกมา ในช่วงเวลานั้นเองพลันเกิดเสียงปืนและการต่อสู้ปะทุขึ้น เกิดอะไรขึ้น ฉินเฟิงขมวดคิ้ว ไปหลีนึกถึงกลุ่มก่อนหน้านี้ได้และกล่าวว่า อ๋อ ลืมบอกไป ระหว่างทางฉันบังเอิญได้เจอผู้ใช้พลัง7คนในโรงแรม แต่หนึ่งในนั้นกลายเป็นอาหารของแมลงไปแล้ว ฉินเฟิงไม่ทราบว่าไอ้ที่พูดว่ากลายเป็นอาหารแมลงไปแล้ว มันคือฝีมือของไปหลี อย่างไรก็ตาม เสียงต่อสู้ดังขึ้นนี้มีแนวโน้มจะดึงดูดพวกแมลงตัวอื่นเข้ามา หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือหลิวเซินซานที่อยู่ที่นี่อาจได้รับอันตราย เธอเฝ้าตรงนี้ปกป้องลุงหลิวเอาไว้ ไม่ต้องเลือกวิธีการทำยังไงก็ได้ แต่อย่าให้พวกแมลงทำร้ายเขา ต่อให้ต้องปลดปล่อยแรงกดดันของเธอออกมาข่มพวกมันก็ตามใจ เข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้ว ไปหลีพยักหน้าอย่างเชื่อฟัง นั่งลงในห้องอย่างว่าง่าย ฉินเฟิงเดินออกจากห้องหลอม หลังจากประตูเหล็กถูกเปิดออก เขาก็พบกับพวกแมลงที่บุกเข้ามา กระจายตัวอยู่เต็มทางเดินข้างนอก ปรากฏห้าตั๊กแตนใบมีดและแมลงดำ เหล็กดำอีกหลายสิบตัว ทันทีที่ฉินเฟิงโผล่ออกมา ฝูงแมลงเหล็กก็โถมเข้ามาในทันที พยายามที่จะรุมทึ้งเขา เปรี้ยง ฉินเฟิงรีบผลักประตูปิดลง ก่อนที่หันหน้าเผชิญกับพวกแมลง แต่ทว่าก่อนที่จะทันได้ลงมือ พวกแมลงก็โฉบเข้ามาใกล้ จนสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนถึงเขี้ยวแหลมๆในปากของพวกมัน เพลิงโลกัน เปลวไฟ ดุร้ายพลันลุกโหมรอบกายฉินเฟิง ฉากนี้แทบจะทำให้เขา มีสภาพราวกับมนุษย์เพลิง ส่งผลให้พวกแมลงที่คิดจะโจมตีเขาในเวลานี้ กลายเป็นเฉกเช่นเดียวกับฝูงแมลงที่บินเข้ากองไฟ พรึบพรึบพรึบ เสียงปะทุแผดเผาขึ้น กลิ่นเนื้อไหม้ลอยคละคลุ้ง ฉินเฟิงกระตุ้นพลังพิเศษ ระเบิดเปลวเพลิงยิงออกไปอีกครั้ง โจมตีซ้ำสองใส่พวกมันที่กำลังถูกไฟคลอก ที่ดิ้นเร่าๆอยู่กลางอากาศ แมลงเหล็กดำปลิวกระเด็นออกไป ตั๊กแตนใบมีดเองก็ไม่รอดพ้นจากเปลวเพลิงนี้ มันลดลงไปม้วนดิ้นกับพื้น สุดท้ายก็ถูกย่าง กลายเป็นถ่านสีดำ เนื่องจากโรงแรมและร้านค้าอุปกรณ์เชื่อมต่อกันในส่วนทางเดินด้านหลัง ฉินเฟิงจึงสามารถเดินไปทางฝั่งโรงแรมได้ แต่เมื่อเขามาถึง เขากลับพบว่าประตูทางเชื่อมถูกล็อกเอาไว้ แต่ยังสามารถที่จะผ่านเข้าไปได้ เมื่อใช้สายตาสอดส่อง เขาก็เห็นว่าแมลงจำนวนมากกำลังวิ่งพล่านอยู่ภายใน พร้อมกับเสียงคนที่ดังขึ้น ไม่ไหว ยื้อต่อไปไม่ไหวแล้ว รีบขึ้นไปชั้นบนเถอะ ถอยไปตั้งหลักที่ชั้นบนกัน กองทัพแมลงมีจำนวนมหาศาลเกินไป ปังปังปัง เสียงปืนสะท้อนไปตามทางเดิน มันดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง และค่อยๆไกลออกไป ขณะเดียวกันราวกับการรับรู้ได้ถึงผู้มาเยือนอีกฟากฝั่ง แมลงบางตนที่อยู่ใกล้ๆหันมาทำลายประตู หมายจะเข้ามาจัดการฉินเฟิง กริก แขนสีเขียวเข้มตัด สิ่งกีดขวางออกไปอย่างง่ายดาย และพยายามที่จะแทรกผ่านรอยแยกประตูเข้ามา ฉินเฟิงสาดเสียงหึด้วยความเย็นชา ง้างเท้าเตะเข้าใส่ประตู เปรี้ยง ปัจจุบันพลังโจมตีของฉินเฟิง เพิ่มขึ้นจากแต่ก่อนอย่างมหาศาล ภายใต้ฝ่าเท้าของเขา ประตูหนาก็พังทลายลงในทันใด ตั๊กแตนใบมีดที่กำลังแทรกตัวเข้ามาถูกบดขยี้ในทันที กี้ เสียงกรีดร้องแหลมดังขึ้น พร้อมกับกลิ่นคาวเลือดของแมลงแพร่กระจายออกไป ฉินเฟิงเหมือนจะไปแหย่รังแตนเข้าให้แล้ว แมลงเหล็กดำจำนวนมากที่อยู่รอบๆถูกดึงดูดความสนใจ หันมาโถมทับฉินเฟิง เพลิงโลกัน พลังสมาธิถูกกระตุ้น พลังวิเศษระเบิดออก กลุ่มไฟลอยล่องไปทั่วชั้นอากาศ เบื้องหน้าฉินเฟิง บังเกิดกำแพงไฟก่อตัวขึ้นอย่างกระทันหัน แมลงที่คิดจะพุ่งเข้ามาปะทะเข้ากับกำแพงไฟอย่างไม่ทันหลบเลี่ยง ส่งเสียงกรีดร้องอย่างน่าสังเวช ห้ามลืมว่าเพลิงโลกันคือเพลิงที่สามารถแผดเผาจิตวิญญาณได้ หากถูกมันเผามากเกินไป แมลงสัตว์ร้ายระดับต่ำอาจจะถึงแก่ชีวิตได้เลย ช่วงเวลานั้นเอง ใบมีดสีเข้มปรากฏขึ้น ตวัดฉับตรงเข้าใส่ฉินเฟิง แต่คราวนี้ทั้งทรงพลังและน่าหวาดกลัวกว่าคราวก่อนมาก ฉินเฟิงเอี้ยวหมุนตัว หลบเลี่ยงใบมีด ที่น่าหวาดหวั่นนี้ ชั่วผนังของโรงแรมด้านข้างของฉินเฟิงถูกสะบั้นโดยตรง แสงแดดจากภายนอกสอดเข้ามา นี่มันสัตว์ร้ายระดับนายพล ฉินเฟิงมองตามทิศทางที่ถูกลอบโจมตี และเขาก็พบว่ามันเป็นตั๊กแตนใบมีดตัวใหญ่ ตั๊กแตนใบมีดระดับนายพลที่มีความสูงกว่า 200 เมตร สองแขนด้านหน้าของมันสามารถยืดยาวได้กว่าปกติอย่างเห็นได้ชัด แต่กลับรวดเร็วเป็นอย่างมาก หากกล่าวว่าหากถูกฟันด้วยไม้มีดของตั๊กแตนนายพลตัวนี้ ทั้งร่างของเป้าหมายคงจะถูกหั่นจากกันโดยพริบตา ไม่มัวเสียเวลาให้อธิบาย ตั๊กแตนนายพลสับมีดลงมาอีกครั้ง ผึบ เนื่องจากบนทางเดินมีขนาดคับแคบเกินไป ดังนั้นมันจึงไม่มีจุดให้ฉินเฟิงหลบเลี่ยง ซ่อนเงา ท่ามกลางช่วงวิกฤต ในเวลาเดียวกันกับเสียงตวัดฉับดังขึ้น ร่างฉินเฟิงก็หายไปจากเงามืด เหยื่อหายวับไปจากสายตากระทันหัน ตั๊กแตนนายพลตกอยู่ในความสับสนมึนงง สมองอันน้อยนิดของมันไม่อาจนึกถึงว่าทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ฉินเฟิงถอยออกมาราวๆ10 เมตร ก่อนที่จะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง และลำแสงแห่งความมืด ลำแสงสีดำพลันปะทุออกไป โถมทับร่างตั๊กแตนระดับนายพลทันที